สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ บ่ายวันพุธที่ 20 พฤษภาคม 2563 นะครับ บ่าย 20 พฤษภาคม 2563 ครับประมาณบ่าย 3:40 นาทีครับ วันนี้มีแฟนรายการท่านหนึ่ง จากจังหวัดกระบี่ครับชื่อคุณ สุมิตรหัสนัย ได้โทรศัพท์มาหาผมครับบอกว่า คุณชีพธรรมครับ โทรมาถามเกี่ยวกับ หนังสือ ของมนัส จรรยงค์ครับของมนัส จรรยงค์ ว่า จะไปหาซื้อได้ที่ไหน ของคุณมนัส จรรยงค์ว่า คุณสุมิตรบอกว่า อายุจะ70แล้วแล้วก็อยู่ที่จังหวัดกระบี่ ขายโรตี ก็อยากจะอ่าน ผลงานของคุณมนัส จรรยงค์ซึ่งเขาบอกว่าเป็น ราชาเรื่องสั้นนะครับ ผมเองก็เรียนตรงๆก็ไม่ได้เป็นแฟนคลับคุณมนัส จรรยงค์มากนักแต่ว่า เคยได้ยินกิตติศัพท์ ของท่านว่าท่านเป็นนักเขียน เรื่องสั้นที่เป็นมือหนึ่งของประเทศไทย แล้วที่สำคัญเนี่ยเป็นลูกเขย ของ พญาสุรพันธ์เสนีครับอดีตเจ้าเมือง เพชรบุรีนะครับซึ่งเคย ต้องคดีกบฏบวรเดช ผม ก็นึกขึ้นได้เอ๊ะ เราน่าจะเคยมี หนังสือของ เราน่าจะเคยมีหนังสือของ คุณมนัส จรรยงค์ครับก็ ไปหยิบมาดูนะครับ ปรากฏว่ามีจริงๆครับ เดี๋ยวผมจะส่งหนังสือเล่มนี้นะครับ ไปให้คุณสุมิตร คุณสุมิตรเป็นแฟนรายการที่ดูแล้วนะครับหนังสือเล่มนี้ผมซื้อมา ที่ สนามบินดอนเมืองครับเอเชียบุ๊ก เมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2561 ครับ หนังสือเล่มนี้เป็น ชื่อว่าเฒ่าเสเพลครับ เป็นรวมเรื่องสั้นชื่อเฒ่าอันเกรียงไกร ผมหวังว่าจะเป็นที่ถูกใจของ คุณสุมิตรนะครับเดี๋ยวอ่านให้สนุกนะครับแต่ เดี๋ยวผมขออนุญาต อ่านรีวิว บางเรื่องนะครับ ให้กับแฟนรายการได้ชมก่อน แล้วก็จะส่งให้คุณสุมิตร เพราะว่าจะถือโอกาสอ่านอีกครั้งหนึ่ง ก็อยากจะรู้ว่าสำนวนการเขียนของมนัส จรรยงค์เป็นอย่างไร ถ้าคุณมนัส จรรยงค์มีชีวิตอยู่เนี่ยน่าจะอายุเป็นน่าจะ100 ปีนะครับน่าจะเป็นร้อยละนะครับ หนังสือเล่มนี้รวบรวมไปดูสักหน่อยนะครับเป็นเรื่องสั้นนะ เป็นเรื่องสั้น ในนี้ก็จะมีตั้งแต่บท เรื่องของเจ้าพ่อครับ ไผ่ล้อม สมบัติมหาการ สมบัติมหาการ ซันดราดำไอ้ใจ ไอ้ใจมีแค่อะไรกัน เพลงซึ้งสวง คนหนังเหนียว ไม้สอนลูก จัดสรรที่ดินน้ำทุ่งสองอ่าว บ้าน โพทองทุ่งรักดงตาล แล้วก็มีสนทนากับผู้เขียนจับตายด้วยโดยลงวงสวรรค์ครับ นะครับก็ เดี๋ยวจะถือโอกาสอ่านให้กับ แฟนรายการได้ ฟังกันนะครับแล้วก็จะขอมอบเล่มนี้ให้กับ คุณสุมิตร หัสนัยด้วยนะครับเดี๋ยวอ่านเสร็จจะส่งไปให้นะครับคุณสุมิตรตอนนี้คุณสุมิตรก็ฟังจาก YouTube ไปก่อนนะครับฟังจาก YouTube ไปก่อนครับขอบคุณแฟนรายการที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับรีวิวหนังสือเฒ่าเสเพลรวมเรื่องสั้น ชุดเฒ่าอันเกรียงไกร ของมนัส จรรยงค์ราชาเรื่องสั้น ของประเทศไทยครับ ขอบคุณที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ